หมอปลาย ดูดวงหลังสงกรานต์ ใครปัง ใครพัง พญายมราชส่งสัญญาณเตือนมาแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้ฟังกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หมอปลาย เผยสิ่งที่พญายมฝากเตือนหลังสงกรานต์ คนวันเสาร์เจ้ากรรมนายเวรรุมเร้า ส่วนคนเกิดวันอาทิตย์สุดปังวาจาสิทธิ์อย่าแช่งใคร ในรายการทีวีนะครับ ผลิตรายการ โดยดำเนินการด้วยคุณตะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ด้วยแขกรับเชิญสุดพิเศษ คือหมอปลายพรายกระซิบ หรือด็อกเตอร์นวรชา ทำนายดวงตามวันเกิดรวมถึงสิ่งที่พญายมราช ฝากเตือนในช่วงหลังสงกรานต์จนถึงสิ้นปีนี้ คนเกิดวันจันทร์ การงานจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานในที่ทำงาน ให้ระวังการใช้คำพูด การเงิน มีสิทธิ์เสียเงิน ยิบย่อยอยู่บ่อยครั้งและจะเสียเรื่อยๆสุขภาพมีอาการมึนหัวปวดหัว อาการที่เกี่ยวกับศีรษะ ความรัก รักครั้งเก่ามีสิทธิ์จะหวนคืนมาอีกครั้ง ระวังเพื่อนร่วมงานจะมีปัญหา ห้ามพูดถึงบุคคลที่สาม การพูดจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดยิ่งขึ้น ให้อยู่เงียบๆไว้ปลอดภัยที่สุด เตือนคนรักเก่าที่กลับมาคนรักเก่าคือเจ้ากรรมนายเวรที่หมดกันไปแล้ว แต่กลับดึงขึ้นมาทำให้เวรกรรมเก่ากลับมาคิดให้ดีในเรื่องของความรัก คนเกิดวันอังคาร การงานต้องทำงานหนักต้องลุยงาน การเงินมีเงินเข้ามาเยอะแต่ก็ต้องจ่ายออกเยอะเช่นกัน สุขภาพ ให้ระวังอาการเจ็บป่วยทางด้านสายตาอาการปวดตา ความรักจะมีเรื่องเข้ามาทำให้วุ่นวายใจอยู่ตลอด ระวังเรื่องการปวดตาการใช้สายตา กระจกตา ใครใส่คอนแทคเลนส์ต้องระวัง ความรักมีเรื่องให้วุ่นวายตลอดเวลา มีคนเข้ามาในชีวิตหลายคน เจ้ากรรมนายเวรของความรัก ท่านยมสอนเสมอว่า คบเป็นเพื่อนก่อน แล้วค่อยเลือกว่าใครดีที่สุด คนวันอังคารต้องค่อยๆเลือก เจอปุ๊บรักปั๊บ แล้วจะเสียดาย คนเกิดวันพุธกลางวัน การงานเจ้านายรักได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ การเงินมีผู้ดูแลอุปถัมภ์แต่ต้องจ่ายเงินออกมา สุขภาพ นอนดึกตื่นเช้า อ่อนเพลียจากการพักผ่อนน้อย แต่ก็ทำงานอย่างมีความสุข ความรัก คนมีคู่จะสดชื่น มีความรักที่ดี และคนไม่มีคู่จะเจอคนที่ชอบ มีคนเข้ามาทำให้ชุ่มชื่นหัวใจ วันพุธกลางวันเจ้านายจะรักมีความเมตตาเอ็นดูมากเป็นพิเศษ อาจจะได้รับโปรเจกต์อะไรดีๆ แต่มักมีปัญหาเรื่องศักยภาพ หรือต้องการความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง แนะนำว่าให้ผูกมิตรกับคนรอบข้างให้ดี อาจจะต้องมีคนช่วย คนเกิดวันพุธกลางคืน การงานมีคนรักเมตตา มีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่มีความท้าทายตื่นเต้น การเงินดีขึ้นจากแต่ก่อนมาก หมดเงินไปกับการไหว้ขอพรมูเตลูเยอะ สุขภาพช่วงนี้แข็งแรง แต่ขอเตือนว่า อย่าออกกำลังกายหนักไป อย่าหักโหมมากนัก ความรัก เสน่ห์แรง จะมีคนเข้ามาทำให้จิตใจเราไขว้เขว จะมีมือที่สามให้ต้องระวัง วันพุธกลางคืน แนะให้ไหว้พระราหูและพระพรหม แนะให้ไหว้คู่กัน การเงินจะดีขึ้นมาก ส่วนความรัก เสน่ห์แรง ระวังคนที่เข้ามาจะเข้ามามากกว่า 1-2 คน ระวังเรื่องของการหลายใจนิดหนึ่ง คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน เรื่องการงานค่อนข้างดี รุ่งโรจน์ มีสิทธิ์ได้รับตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้นกว่าเดิม การเงินค่อนข้างดี มีเกณฑ์ได้รับโบนัสหรือเงินพิเศษโดยที่ไม่ได้คาดหวัง สุขภาพแข็งแรงฟิตปกติดี ความรัก คนมีคู่จะเป็นคู่ที่สดชื่น คนที่ไม่มีคู่จะมีคนเข้ามาหาในไม่ช้า วันพฤหัสบดี เรื่องงานค่อนข้างดี แต่ระวังที่จะมีคนมาขัดขวางในเรื่องของตำแหน่ง และการเงินดวงพร้อมจะพุ่ง แต่มีศัตรูมาขัดขวาง แนะนำให้ไหว้เจ้าที่ที่ทำงาน คนเกิดวันศุกร์ การงานอย่างเรื่อยๆ แต่จะมีปัญหาให้รู้สึกหนักใจจากปากของผู้ร่วมงาน แต่ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น การเงินจะเสียเงินให้คนในครอบครัวหรือญาติผู้ใหญ่ สุขภาพจริงๆปกติ แต่รู้สึกอ่อนแอเพราะจิตใจห่อเหี่ยว ความรัก มีคนคอยดูแลคอยช่วยเหลือ ทำให้จิตใจสดชื่นขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวจริง วันศุกร์ มีเรื่องของงานและเรื่องของครอบครัวให้หนักใจ อะไรที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหว กระจายให้คนอื่นไปอาจจะรับภาระหนักเกินไป อาจเสียเงินเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ คนเกิดวันเสาร์ การงานระวังเรื่องความผิดหวังโดนแย่งซีน การเงินไม่มีลาภลอยให้ดีใจ พยายามมูเตลูให้เยอะๆ สุขภาพระวังอาการปวดที่เกิดจากเจ้ากรรมนายเวร แนะนำให้ทำบุญปล่อยปลาเยอะๆ ความรักอารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ร้อนจะทำให้เสียทุกอย่าง วันเสาร์ระวังเรื่องถูกตัดแข้งตัดขาหรือเรียกว่าโดนแย่งซีน อาจมีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เรื่องของลาภลอยปีนี้ไม่มี ให้ทำงานหาเงินไปก่อน คนวันเสาร์ช่วงนี้จะโดนเจ้ากรรมนายเวรค่อนข้างเยอะ ให้ปล่อยปลา แนะนำให้ปล่อยปลาหมอกับปลาดุก ผสมกันให้ได้ 47 ตัว หรือกี่ตัวก็ได้แต่ลงท้ายด้วย 7 แล้วกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ถ้าไม่กรวดจะไม่ได้ผลถือว่าเททิ้งฟรีๆ คนเกิดวันอาทิตย์ การงานดีมาก ทำอะไรก็สำเร็จ พูดอะไรก็มีแต่คนเชื่อฟัง การเงินโชคดีมีโชค ได้เงินเพิ่มจากผู้ใหญ่ อุปถัมภ์ สุขภาพแข็งแรง ฟิต ออกงานสังสรรค์เยอะ ความรักช่วงนี้ค่อนข้างเป็นคนหลายใจ แต่ถ้ามีคู่แล้วจะมีความสุขมากๆ วันอาทิตย์เรื่องของการงานดีมาก ทำอะไรก็สำเร็จ เป็นช่วงของวาจาสิทธิ์ อย่าไปแช่งใคร ถ้าเขาเป็นขึ้นมาแล้วจะเป็นเรื่องใหญ่ ส่วนอยากได้อะไรให้พูดสิ่งดีๆ แล้วสิ่งดีๆจะกลับเข้ามาหาคุณเอง มีสิทธิ์จะถูกรางวัล ครับท่านผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ครูกฎนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สุดท้ายนี้กระผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัย ให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ